สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะโอเคพี่ปลาจะมารีวิวงานจี้นะคะงานจี้ อันนี้เป็น star นะคะเป็น star แล้วก็เป็นกิมบอดเซียงนะคะแล้วก็ล้อมด้วยหยกคยาไนท์ชิ้นนี้ 1,650 นะคะชิ้นนี้ใหญ่มากนะคะ 1,650 คือชุบขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ชุบขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ โชคถ้าเป็นงานเงินนะคะชุบขาวนี้อยู่ที่ 1,650 นะคะ ชุบขาวนะ 1,650 งานเงินนะถ้าชุบขาวอันนี้งานของลูกค้านะคะ16 นิ้ว อันนี้จี้ทับทิมนะคะไม่ชุบนะคะไม่ชุบนะคะ 1,250 นะคะเป็นสีแบบทับทิมสีทองเนาะแล้วก็เป็นสตาร์กิมนะคะล้อมด้วยหยกนะคะล้อมด้วยหยก แล้วก็เห็นไหมคะนี่สตาร์ชัดเลยชิ้นนี้ให้ 1,250 นะคะหยกคยาไนท์แล้วก็ทับทิมนะคะอันนี้ไม่ชุบนะคะ ต่อไปจี้หยกนะคะเป็นหยดน้ำนะคะจี้หยกหยดน้ำนะคะ นี่นะคะ จี้หยกหยดน้ำนะคะงานไม่ได้ชุบนะคะลูกค้างานนี้ไม่ได้ชุบนะคะจี้หยกหยดน้ำเพราะว่างานชุบขาวถ้าเป็นจี้งานไม่ชุบนะคะ 1,450 นะคะจี้หยกนะคะ อันนี้ไม่ได้ชุบนะคะ ถ้าชุบขาวประมาณ 1,650 เนาะ รุ่นนี้เนาะ <coughs> แต่ถ้าไม่ชุบ 1,450 นะคะหยก นี่นะคะหยก อันนี้เป็นหยกพม่านะคะ ล้อมเพชรสวิตน่ะ ต่อไปจี้เรืองแสงนะคะ ลูกค้า จี้เรืองแสงนะ จี้เรืองแสง ถ้าเราอยากให้เรืองแสงนะคะ เราต้องเอาไฟส่องนะคะจี้เรืองแสง เดี๋ยว ลูกค้าหาว่าแบบเขาไม่เรืองแสงให้เขารับพลังไง นะคะ ให้เขารับพลังงาน นะคะ ชิ้นนี้มีหางช้างนะคะ ชิ้นนี้มีหางช้างนะคะ งานไม่ชุบนะคะ งานไม่ชุบ 980 ค่ะ งานไม่ชุบนะคะ มีหางช้างนะคะ 980 นะคะ จี้เรืองแสงนะคะ 980อันนี้เป็นจี้เรืองแสงนะคะ ลูกค้า จี้เรืองแสงงานไม่ชุบนะคะ อันนี้ได้ 850 นะคะ 850 ค่ะ จี้เรืองแสงงานไม่ชุบนะคะ 850 บาทค่ะ อันนี้ให้ 850 งานเงินแท้นะคะ งานเงินแท้ ถ้าเอากรรไกรมาให้แม่เล่มนี้กรรไกร กรรไกร ต่อไป <coughs> จี้ทับทิมนะคะ ลูกค้าดูนะคะ จี้ทับทิมนะคะ อันนี้งานไม่ชุบนะคะ เขาล้อมด้วย อะพาไทนะคะ แล้วก็ <coughs> เพอริดอตทับทิม แล้วก็ลาพิสลาซูรีนะคะ ก็จะลักษณะอย่างนี้เนาะ ลักษณะอย่างนี้นะ เม็ดกลางนี้ประมาณสัก25 25 30ได้เนาะ พี่ปาว่าเนาะ25 25 30 กะรัตเนาะ อันนี้ให้ 1,100 นะคะ 1,100 นะคะ ชิ้นนี้ 1,100 นะคะ ทับทิมสวย
ป้าบอกแม่โอนตังค์ให้หน่อยจะ ให้ค่าผ้า
1,100 ดูเวลาหน่อยเขาทำอะไรอยู่ อันนี้ 1,100 1,100 <coughs> อันนี้ 1,100 เนาะ ชิ้นนี้ 1,100 นะคะ ต่างกับชิ้น 1,250 นะคะอ่ะ 1,250 ใหญ่กว่าเยอะนะคะอ่ะ นะคะอันนี้ 1,100 นะคะ ต่อไปจี้ทับทิมสีชมพูนะคะ <coughs> สีชมพูนะเนี่ย นะคะอันนี้ให้980นะคะสีชมพู980นะคะ สีชมพูนะ นี่นะอันนี้ 1,100 อันนี้980นะคะ หรือ900อันนี้ 1,100 นะคะเพราะเม็ดนี้สวยนะคะอันนี้ให้980ต่อไปจี้ Black Star Sapphire นะคะลูกค้าดูประมาณสัก20กะรัตเนาะ ประมาณ 18-20 กะรัตเนาะ650จี้ Black นะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากชุบทองเพิ่มนะคะ950ชุบขาว850นะ ปกติถ้าชุบแล้วมันตก 1,450 นะลูกค้าอันนี้ถ้าลูกค้าชุบนะชุบทองอาจจะสวยมากแต่นี่งานไม่ชุบนะคะลูกค้า <coughs> อันนี้งานไม่ชุบนะคะ Black Star Sapphire นะคะประมาณ20กะรัตนะคะอันนี้ให้650นะคะเป็นงานจี้นะคะ650ยังไม่ชุบนะคะเป็นงานจี้ อันนี้รีวิวจี้นะคะรีวิวจี้ให้ลูกค้า อะไร
ค่ะ
ข้าวอะไร
ข้าวที่ไม่ต้ม
เอาไปปิดแก๊สก่อนลืม ต่อไปเป็นต่างหูนะ <coughs> ต่างหูไม่ชุบเพิ่มนะคะ550นะคะ มี2แบบนะคะ ได้มา3คู่ อันนี้550นะคะไม่ชุบนะคะ ได้มา3คู่นะคะ550 บาทนะคะไม่ชุบนะคะ ต่อไปจี้โป่งคามนะคะ จี้โป่งคามนะคะจี้โป่งคามจี้โป่งคามรุ่นนี้ ปกติพี่ปาขายเท่าไหร่นะ 1,000 เนาะ950 บาทเนาะ ยังไม่ส่งไปชุบอยากชุบทองยังเลยนะคงสวยมากอ่ะเดี๋ยวถ้าขายไม่ได้รอบนี้ส่งไปชุบทองเนาะ950 บาทนะคะ จี้ปุ่งคามสวยมาก950งานเงินน่ะต้องใส่ถุงนะคะถุงซิป ใช้ผ้าที่พี่ปาแถมไปให้ขัดนะขัดดีมาก จะขัดดีมากเลย รุ่นนี้1,250นะลูกค้า รุ่นนี้นะ1,250นะ เหลือ1,200นะ1,200สวยมากนะคะลดไป50 บาท เล็บจะไปที่ชอบแหละอันนี้ขายงานจี้เนาะ ลูกค้าแคปภาพแล้วก็ใส่ราคาพี่ปานะคะพี่ปาจะได้ไม่ต้องมาเช็ค คือลูกค้าดูแล้วก็ใส่ราคาได้เลยค่ะพี่ปาไว้ใจลูกค้าพี่ปาค่ะ เพราะลูกค้าพี่ปาเป็นคน มีศีลธรรมจริงๆทุกคนเลย นี่นะคะอันนี้พี่ปาขายอยู่950ก็เหลือ900นะคะจี้จี้จี้ นะคะ900นะคะ คนมีศีลธรรมมีแต่จะเจริญก้าวหน้าเนาะลูกค้าเนาะ ต่อไปจี้เล็กนะคะลูกค้าจี้เล็ก จี้เล็กโป่งคามนะเผื่อแบบใครอยากได้นะจี้เล็กโป่งคามจี้เล็กๆอ่ะ ไม่ใหญ่มากอ่ะ นะคะ ราคาจะต่างกันกับตัวนู้นนะคะอ่ะอันนี้เล็กนะคะลูกค้าดูนะเล็กอันนี้650นะ ลูกค้าดูนะคือก็จะต่างกันนะคะอ่ะ อันนั้น950ใช่ไหม 1,000 ลดเหลือ950อันนี้650นะอ่ะลูกค้าดูนะ650รุ่นนี้650นะคะ เราใส่ก็จะอยู่เล็กๆน่ารักนะคะมีโชคมีขายนะคะ โชคชุบเงินอย่างเงี้ย1,650แต่ถ้าไม่ชุบ1,100นะคะ ชุบไม่ใช่ชุบเงินชุบขาวนะชุบขาวหนา5ไมล์นะ ชุบขาวหนา5ไมล์นะ อยู่ที่ ชุบขาว5ไมล์อ่ะ อยู่ที่1,650แต่ถ้าไม่ชุบอ่ะ1,100นะ ถ้าไม่ชุบอ่ะ1,100พี่ปาเอางานจี้มาขายนะ ที่จริงงานเล็กๆใส่กับอิตาลีนะ คออิตาลีเนาะ เดี๋ยวเอาคออิตาลีมาก่อน ที่เป็นสามกษัตริย์เนาะ เดี๋ยวหาก่อน คออิตาลีที่เป็นสามกษัตริย์เนาะ เนี่ยงานเงินนะคะอย่างเงี้ย850เนี่ยค่ะ850ได้ทั้งจี้ได้ทั้งคออย่างเงี้ย850นะอันนี้เป็นคยาไนท์หรือทับทิมไพลินนะคะอันนี้คยาไนท์หรือไพลินนะคะ อันนี้น่าจะคยาไนท์นะคะเนี่ย850คือจี้ชิ้นใหญ่อะค่ะ แค่คอก็500-600แล้วเนาะ จี้อย่างเดียว650นะคะ จี้พร้อมคอ850งานเงินแท้นะคะ งานเงินแท้ไม่ชุบแต่เป็นคออิตาลีเงินแท้เนี่ยอย่างเงี้ย850นะคะลูกค้าอันนี้มาแพงนะคะ งานเงินแท้นะคะ งานเงินแท้850นะคะ เนี่ยค่ะ850นะคะแต่ถ้าลูกค้าจะเอาจี้อย่างเดียว650นี่นะคะ650 พอดีลูกค้าพี่ปาให้หาแหวนโป่งคามเนาะ แหวนโป่งคาม พอดีพี่ปาสั่งแหวนโป่งคามไปอ่ะเนาะ สั่งแหวนโป่งคามไป โอเค คัดแหวนโป่งคามก่อน นะคะ ต่อไปพี่ปารีวิวแหวนโป่งคามเนาะ อันนี้แหวนโป่งคามนะคะลูกค้า สวยมาก นะคะแหวนโป่งคาม แหวนโป่งคามนะคะ อันนี้850นะคะแหวนเงินแท้โป่งคามนะคะ ไซส์59ค่ะ59 850 บาท นี่นะคะ59นะคะ850 บาท59นะคะ59 850นี่นะคะ นี่ก็59นะคะ850 บาท นี่นะคะ59 850 บาท อันนี้60นะคะ60 850 บาท นิ้วชี้นะ60นี่นะคะ60 850 บาท59ค่ะ59 59 850 บาทนะคะ59นี่นะคะ ถ้าชุบทองสวยมากอยากชุบทองอย่างไร ชุบทองแล้ว1,250นะคะถ้าลูกค้าอยากชุบทองไซส์60นะคะ850 บาท60นี่นะคะ60 850 บาท อันนี้แบบโป่งคามที่มีแก้วขนเหล็กนะคะ โป่งคามที่เป็นเห็นไหมคะที่มีแก้วขนเหล็กร่วมด้วย มีทั้งเขี้ยวหนุมานมีทั้ง แก้วกาบหรือแก้วปวกเนี่ยแล้วก็มีแก้วขนเหล็กนะอันนี้ก็60นะ850 บาทนะคะ นี่นะคะ850 บาท อันนี้อ่ะนะคะสวย อันนี้58ค่ะ850 บาท พี่ปาต้องสั่งช่างให้ลงให้อ่ะเพราะว่าเห็นมีลูกค้าอยากได้ผงคามนะคะ850 บาท ชุบทอง1,250นะคะชุบขาว980ค่ะ ชุบนี้ประมาณ 7-10 วันนะคะ58ค่ะ58 850 บาทค่ะ ชุบขาว980นะคะชุบทอง1,250เพราะวงใหญ่ ถ้าวงเล็กอ่ะจะถูกแต่ว่าวงใหญ่ ค่าชุบจะแพง นะคะ ลูกค้าจะทำเตยได้นะ ชุบทองพันทำเตย ก็บวกไปอีก100เป็น1,350ปรับไซส์ได้หมด แต่ก่อนชุบนะก่อนชุบถ้าชุบแล้วไม่ทำให้เพราะว่า แบบนะแบบ ก่อนนะ <laughs> แล้วก็ โอเคพี่ปาได้ อันนี้ไม่ชุบนะคะสตาร์ชัดนะคะ850 บาทนะคะ เป็นหางช้างนะคะไซส์54ค่ะ54ค่ะ Black Star Sapphire พี่ปาได้แหวนพญานาคมาวงหนึ่งเนาะ สวยแต่สั่งไปเพิ่มละ อันนี้ไซส์55นะ55นะ ชุบถ้าลูกค้าชุบทองนะคะวงนี้ชุบทองถ้าลูกค้าชุบทองอยู่ที่1,850 1,850นะถ้าชุบทองนี่ถ้าไม่ชุบนะคะ อยู่ที่1,450นะคะอันนี้ไม่ชุบนะคะ1,450ไซส์55เนาะ สวย อยากเก็บไว้เองอะ <laughs> แต่ว่าเราไม่ใช่เจ้าของอะเนาะเนี่ยค่ะอยู่อย่างนี้นะ1,450นะคะลูกค้าลงยานะคะยังไม่ชุบนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถชุบปรับไซส์ได้นะคะ ถ้าลูกค้าปรับไซส์ก็เป็นชุบทองนะ1,950ถ้าไม่ปรับก็1,850นะแต่ถ้าลูกค้าเอาแบบนี้เลยไซส์55ก็อยู่ที่1,450ตามนี้เนาะอันนี้เป็นตาแมวนะคะ Moonstone นะคะ วงนี้ให้650 บาทนะคะ Moonstone ไซส์57ค่ะ650 บาทนะคะ โอ้ยอันนี้ชัดสวยมากลูกค้า อันนี้ไม่ชุบนะคะ850 บาท ไซส์53นะคะ งานต้องสั่งนะ พี่ปาเช็คงานแล้วพี่ปาก็สั่งว่าอันไหนมีไม่มี อันนี้56นะคะ เดี๋ยวพี่ปาดูก่อน อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้วงนี้ไม่มี star นะคะ ไม่มี star นะคะ วงนี้ไม่มี star 650 บาทนะคะ วงไหนมี star 850นะคะ โอเค แคปภาพและใส่ราคาพี่ปาด้วยนะ ต่อไปแหวน อันนี้นะ นี่หยกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้450นะคะ อันนี้450นะคะ คือเขาปรับได้นะคะ ตอนนี้วัดได้ก็ประมาณ60อะ แต่เขาปรับเข้าออกได้ไง ก็ปรับเข้าออกได้ไปกับ free size อะเนาะ free size อะนะ อยู่ที่450เนาะ เป็นหยกกับทับทิมนะ450 บาท เอาป่งคำมีอีกวงหนึ่ง เก็บไม่หมดอะนะคะป่งคำเก็บไม่หมดเหลืออีกวงหนึ่ง อันนี้อยู่ที่850นะลูกค้า มีอีกวงหนึ่งอันนี้60นะ60นะ ชุบทอง ชุบทองนะคะ ชุบทอง 1,250 ชุบขาว980 ไม่ชุบ850เพิ่มเตยอีก100ก็คือเป็น 1,350 แต่ถ้าชุบขาวเพิ่มเตยก็บวกไปอีก100ตามนี้นะรองานวัน14 วันนะ ถ้าทำเตยแล้วก็ปรับไซส์อะรอ14 วันนะคะ แต่ถ้าชุบเลยนี่ก็7 ถึง 10 วัน บางที3 วันก็ได้ละนะคะ อ่ะ อันนี้ได้กำไรมา1วงนะคะ อันนี้วงนู้นพี่ นี้ได้1วงนะคะ เป็น 5.6 5.6 นะคะ980 บาทนะคะ980นะ 5.6 มีวงเดียวนะคะ สีตามนี้เลยนะคะ980 อันนี้นะคะ อันนี้1,250นะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กิมบอเซียงนะคะ แล้วก็มี star นะคะ กิมบอเซียงแล้วก็มี star 1,250นะคะ รุ่นนี้ 1,250นะคะ ไซส์56 56เนาะ เป็นล้อมทับทิมล้อมทับทิมล้อมเพอรีดอทแล้วก็ล้อม ไพพวก ไพลินอะแต่เขาน่าจะใช้ตัวนี้นะ อพาไทยอะเนาะ1,250นะคะ ไซส์55ใช่ไหม ถามลูกค้าไซส์ได้ ไซส์56นะ56มี56วงหนึ่งกับ55วงหนึ่งนะอย่างละวง นะคะ56กับ55นะคะ แล้วก็เป็นล้อมทับทิมนะอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ไม่ชุบนะคะไซส์58นะคะไซส์58ไม่ชุบนะคะ ไซส์58ไม่ชุบ ไซส์58ไม่ชุบนะคะ1,250ค่ะไซส์58ไม่ชุบนะคะ1,250นี่นะคะ พอดีอันนี้มีแบบการเดินทางนิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบขี้เหร่นะคะงานสวยนะคะ แต่ว่าถ้านิ้งเนี่ย ขายเลย1,450นะคะนิ้งกว่านี้นะแต่นี่ก็สวย อ่ะ อันนี้ นี่มี star นะคะ1,450 star ชัดแล้วก็สีบานเย็นนะคะ56ค่ะ56บานเย็นนะคะ56บานเย็น ทับทิมกับอพาไทเนาะไม่อพาไทก็ไพลินนะคะ เป็นงานล้อมพลอยอินเดียทางอินเดีย นะคะอ่ะ นี่1,450นะคะ อันนี้ star ชัดนะคะ 1,450นะคะ star ชัด 1,450นะคะ เมื่อกี้บอกไซส์อย่างอันนี้59นะคะลูกค้า59 1,450งานไม่ชุบนะคะลูกค้างานไม่ชุบ อันนี้ทับทิมนะคะ อันนี้งานไม่ชุบนะคะทับทิม ไซส์57ค่ะไซส์57งานไม่ชุบนะคะ star ไม่ชัดมากนะคะ650 บาท ต่อไปสีนี่ค่ะสีแดงแบบ อันนี้650 บาทนะ ไซส์56 650นะคะ56โอเคคลิปนี้เป็นงานใหม่ซะส่วนมากเนาะ เดี๋ยวพี่ปา อ๋อมีจี้รุ่นเก่านะอีกชิ้นหนึ่ง พอดีลูกค้าเทนะคะชิ้นนี้900เนาะ ทรงนี้จะอยู่ที่900สวยมากค่ะอันนี้เอามาลดราคานะคะจาก 1,000 เหลือ900นะคะ ไม่แถมสร้อยนะคะ900ค่ะ900